สวัสดีค่ะ พบกับการทำนายไพ่ยิปซีประจำเดือนพฤษภาคม 2564 กับอาจารย์ปุ๊กกี้ทางช่อง YouTube ปุ๊กกี้ พยากรณ์เหมือนเช่นเคยนะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตาราศีกุม หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึง 13 มีนา หรือท่านใดที่มีลัคนาอยู่ราศีกุมก็สามารถรับชมได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่การทำนายนะคะ ก็ต้องเรียนแจ้งเหมือนเช่นเคยเลยว่า การทำนายเป็นการทำนายโดยภาพรวมนะคะ ไม่ใช่การดูดวงเฉพาะ ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัว ดังนั้นผลของการทำนายอาจจะมีความตรงหรือไม่ตรงหรือเกิดขึ้นแบบสลับสับเปลี่ยนตามหน้าไพ่ได้ด้วย ดังนั้นขอให้ทุกๆท่านใช้วิจารณญาณหรือว่าเลือกรับแต่สิ่งที่เป็นพลังงานทางด้านบวกนะคะ เป็นพลังงานดีๆนำไปปรับใช้เป็นข้อคิดข้อพึงระวังในการใช้ชีวิตของทุกๆท่านกันนะคะ สิ่งไหนที่คิดว่ามันไม่ดีไม่ชอบไม่ใช่นะคะ สามารถที่จะปล่อยผ่านไปได้เลยค่ะ แล้วก็ท่านใดที่สนใจนะคะ อยากจะเช็คดวงส่วนตัวสามารถติดต่อมาได้เลยค่ะ ทางช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะคะอาจารย์ต้องขอขอบคุณมากสำหรับทุกท่านนะคะ ที่กันช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ แล้วก็หลังจบคลิปนะคะ ก็ต้อง ขอกำลังใจนะคะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะไปทีนี้เราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าชาวกุมลัคนากุมนะช่วงเดือนพฤษภาคมนี้เป็นอย่างไรไปรับชมกันเลยค่ะสำหรับชาวกุมลัคนากุมนะคะ ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ เปิดขึ้นมาก็ได้ The Fool เลยนะ ได้ The Emperor นะว้าวนะแล้วก็ได้8ดาบด้วยนะคะ คือช่วงเดือนนี้ ตัวคุณเองนะคะ ในความรู้สึกนึกคิดของคุณเนี่ย คุณเหมือนคุณไม่อยากรับผิดชอบอะไรนะคะ คือเหมือนแบบอยากปล่อยๆอยากแบบว่าเบอร์นะคะ และใจลึกๆจริงๆของคุณแล้วเนี่ย คุณน่ะเครียดนะคะ เครียดเพราะว่าอะไร เพราะว่ามันออกไปไหนไม่ได้นะคะ เพราะว่าไปเที่ยวไม่ได้ อยากเที่ยวนะ The Fool มา รับรองเลยว่าใจเราเนี่ยนะออกไปอยู่กับสถานที่ท่องเที่ยวแล้วอยากไปทะเลอยากไปภูเขาอยากไป ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือคิดแหละนะ อยากเที่ยวนะ แล้วก็อาจจะต้องเที่ยวแบบเที่ยวทิปไปก่อนนะคะ เที่ยวแบบเอารูปเก่าๆมาดูก่อนนะ ช่วงนี้คือมันอาจจะยังไปไหนไม่ได้หรืออาจจะยังไม่ปลอดภัยนะคะ ฉะนั้นก็มันก็เลยเกิดความรู้สึกว่าทำให้คุณรู้สึกว่าแบบ คุณเครียดแล้วคุณแบบ เบื่อ เครียดไหมมันก็อาจจะเครียดนิดนึงแต่ว่าเบื่อ อยากเที่ยว อยากพักผ่อน อยากมีแบบลองเวเคชั่นที่แบบว่าไม่ต้องกักตัวอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อันนี้คือความรู้สึกของคุณแล้วก็มันทำให้คุณรู้สึกขี้เกียจนะ ช่วงนี้แบบไม่อยากทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันงานก็ไม่ค่อยอยากทำนะ แต่ถามว่ามันทำได้ไหมมันทำไม่ได้หรอกเพราะว่า เราย้อนกลับมาได้ดูเรื่องงานกันเลยดีกว่าเนอะเพราะว่างานเนี่ยมันก็ยังคงรอคุณอยู่นะคะ ใครที่ทำในหน้าที่การงานประจำรับราชการนะตำแหน่งมันอยู่ตำแหน่งมันมานะคะ ฉะนั้นน่ะคุณอาจจะต้องเขาเรียกว่าอะไรผลักตัวเองดึงตัวเองขึ้นมาจาก ความฝันนะความมโนทิพย์ของคุณในเรื่องของการที่คุณอยากจะไปเที่ยวอะไรพวกนั้นนะ มาอยู่ในเรื่องของงานได้ละนะนี่เราเปลี่ยนโหมดแล้วนะเปลี่ยนฟังก์ชันละมาอยู่ในเรื่องเครียดกันละมาดูเรื่องของงานนะคะเพราะว่าท่านใดที่ทำงานประจำอยู่เนาะอย่างที่อาจารย์บอกไปเนี่ยมันมีเกณฑ์ที่คุณจะ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ใครขอไว้นะใครที่ส่งเรื่องยื่นเรื่องยื่นอะไรก็แล้วแต่สอบนะสอบเข้าสอบบรรจุ รับราชการหรืออะไรอย่างเงี้ยคือปรับเปลี่ยนขอย้ายตำแหน่งอยู่ตอนนี้ตำแหน่งกำลัง pending อยู่โยกย้ายอะไรเงี้ยคือมันมีเกณฑ์ที่มันจะ สำเร็จนะคะค่อนข้างที่จะสูง นะในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะแล้วก็ท่านใดที่สอบอย่างที่อาจารย์บอกไปน้องๆหนูๆนะคะที่สอบเข้า มหาวิทยาลัยหรืออะไรอย่างเงี้ยนะเลื่อนชั้นเลื่อนตำแหน่งเนี่ยมีเกณฑ์ได้ นะตามที่ใจเราเนี่ยต้องการนะอยากได้มหาวิทยาลัยไหนอยากให้ได้คณะไหนก็มีเกณฑ์ที่จะได้นะคะช่วงนี้มีในข่าวดีๆนะในเรื่องของหน้าที่การงานหรือว่าเรื่องของเรียนก็ได้นะคะแล้วก็ ใครที่ดีลงานนะกับคู่กรณีคู่สัญญาหรือว่าองค์กรที่เราดีลเขาไว้เนี่ยนะคะเรื่องของสัญญา contract นะที่รออยู่ที่แบบจะเซ็นไม่เซ็นอะไรเงี้ยนะคะก็มีเกณฑ์การที่จะได้เซ็นนะได้รับคำตอบที่ค่อนข้างที่จะ ดีนะคะในแง่ของเรื่องของการรอคอยคำตอบนะฉะนั้นก็เตรียมรับข่าวดีนะกันได้เลยนะคะในช่วงเดือนนี้แล้วก็ส่วนใครที่ทำธุรกิจนะทำธุรกิจเนี่ยช่วงนี้ มันเหมือนกับแบบมันขึ้นลงลงนะถ้าธุรกิจนี้สลับกันนะธุรกิจขึ้นขึ้นลงลงเพราะว่ามันได้ไพ่ แปดดาบนะคะช่วงนี้คนขายของทำธุรกิจช่วงนี้เงียบ นะอาจจะแบบว่าขายไม่ค่อยดีเลยอะไรเงี้ยแบบอยู่ในช่วงแบบทรงๆอะไรอย่างนี้นะคะก็อาจจะต้อง อดทนไปก่อน นะคะแต่ว่าถามว่ามันยังคงมีความมั่นคงอยู่ไหมหรือว่ามันยังไปได้ไหมเนี่ยมันก็เปอร์เซ็นต์ในการที่มันจะมีความเป็นไปได้ว่าไปยังไปได้ต่อเนี่ยมันก็มีแต่ว่าความอดทนหรือว่าสายป่านนะคะในเรื่องของการหมุนเงินเรื่องของการที่เราจะประคับประคองนะคะธุรกิจของเราเนี่ยให้อยู่รอดไปเนี่ยมันจะได้หรือเปล่าตรงนั้นก็อยู่ที่ความพยายามหรือว่าความสามารถของคุณนะคะคือแต่ว่าถามว่ามันได้ไหมมันยังได้อยู่แต่ช่วงนี้มันเงียบนะมันแบบว่า ผลประกอบการมันลดลงนะหรือว่า ลูกค้าน้อยลง นะช่วงนี้ก็อาจจะแบบอดทนนิดนึงนะคะช่วงอาจจะสัปดาห์ที่4นะของเดือนพฤษภาไปแล้วเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์การที่ลูกค้าอาจจะกลับมานะมากขึ้นนะการใช้จ่ายที่เข้ามาเนี่ยมันอาจจะเยอะขึ้นนะคะฉะนั้นก็อาจจะต้องอดทนกันไปก่อนนะคะสำหรับคนที่ทำธุรกิจนะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผู้ที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของ The Fool นี่เขาต้องเกี่ยวกับเรื่องของผับบาร์อะไรพวกนี้เนาะก็คือมันอาจจะยังไม่ได้เกณฑ์ตามที่เราจะทำได้นะคะฉะนั้นก็อาจจะต้องผันตัวนะไปประกอบอาชีพอื่นก่อนนะช่วงนี้อาจจะเป็นลักษณะของฟรีแลนซ์นะคะใครที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของ งานกลางคืนงานนักร้องนักดนตรีนะคะนักแสดงหรือว่าอีเวนต์ท่องเที่ยวหรืออะไรพวกนี้นะคะคือช่วงนี้คุณอาจจะต้องผันตัวไปเป็นพ่อค้าแม่ค้าหรือทำอะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องของออนไลน์ทำได้ก็สามารถที่ทำไปก่อนนะคะคืออาจจะแบบ ไปขายของนะขายของกินหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่คุณคิดว่าคุณสามารถที่จะทำได้นะคะช่วงนี้มันอาจจะต้องเป็นลักษณะงั้นไปก่อนนะคะเพราะว่า มันยังไม่ <laughs> ไพ่มันยังไม่ค่อยโอเคนะคะกับเรื่องของ อาชีพนั้นๆที่อาจารย์บอกไปนะคะแต่อาจจะมีเกณฑ์การที่คลี่คลายดีขึ้นนะคะก็อาจจะต้องใช้ระยะเวลานิดหนึ่งทีนี้มาดูในเรื่องของการเงินของคุณนะคะ การเงินมันก็ยังคงควบคุมได้นะควบคุมได้นะคะใครที่ทำงานประจำราชการเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความมั่นคงนิดนึงนะคะในเรื่องของการเงินนะอาจจะได้เงินในเรื่องของเงินดงเงินเดือนเงินตกเบิกเงินโบนัสเบี้ยเลี้ยงอะไรเงี้ยนะคะใครที่มีการกำหนดการเกษียณอายุนะคะในปีนี้นะคะจะมีเกณฑ์การได้เงินก้อน นะได้เงิน บำเหน็จบำนาญหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็มีเกณฑ์ความมั่นคงในเรื่องของการเงินแล้วก็บางท่านอาจจะ มองในเรื่องของการลงทุน นะเรื่องของการลงทุนในลักษณะของเกี่ยวกับเรื่องของการออมนะในเรื่องของพันธบัตรนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็อาจจะมีเกณฑ์การที่จะทำได้เช่นเดียวกันนะคะการเงินยังคงดีอยู่นะยังคงไปได้อยู่นะคะอาจจะต้องเอาเงินเก่านะมาใช้บ้างอะไรบ้างเงินเก็บ แต่ว่ามันก็ยังถือว่ายังขับเคลื่อนไปได้อยู่ นะคะแล้วก็ จะมีคนช่วยนะคะถ้าเดือดร้อนนะคะชาว กุมลัคนากุมในช่วงนี้ถ้ามีความเดือดร้อนนะคะจะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะหรือว่าคนที่อาวุโสกว่าเรานะเข้ามาช่วยเหลือหรืออ่อนอาวุโสกว่าก็ได้นะคะเป็นเพื่อนหรือเป็นลักษณะของผู้ใหญ่ก็ได้นะคะเพื่อนเพื่อนที่เป็นซีเนียร์หรือว่าอ่อนกว่าก็ได้นะคะ จะเข้ามาช่วยหรือคนที่เกิดราศีเมษ นะคะเพราะว่าได้ไป The Emperor นะคะราศีเมษลัคนาเมษนะช่วงนี้ ก็อาจจะนะมีเข้ามามีส่วนมีบทบาทนะในการที่เขาจะเข้ามาช่วยเรานะในการให้ความปรึกษาเรื่องของการเงินนะคะให้คำปรึกษาในลักษณะของการลงทุนก็ได้ นะคะเป็นลักษณะของการที่เข้ามาให้ข้อมูลอะไรประมาณนี้นะคะคือช่วงนี้มันก็อาจจะมีเกณฑ์ที่เราจะทำอะไรหลายๆอย่างนะคะร่วมกับคน ราศีเมษก็ได้นะหรือคนที่อาวุโสกว่าหรืออาจจะเป็นเพื่อนเราก็ได้นะคะทีนี้มาดู ในแง่ของ เรื่องที่มันเป็นเรื่องดีๆบ้างนะรายจ่ายนะหรือว่าการเงินของชาวกุมลัคนากุมช่วงนี้ก็ยังคงหมุนได้อยู่นะคะแล้วก็จะมีข่าวดีในเรื่องของการที่คุณอาจจะนะได้ซื้อนะหรือปิดในเรื่องของ การผ่อนชำระหนี้นะปิด หนี้เกี่ยวกับหนี้ที่มันเป็นการเงินนะการเงินการกู้ยืมอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าหนี้เกี่ยวกับเรื่องของรถนะ บางท่านอาจจะแบบตอนนี้โปะ บ้านโปะรถแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือพยายามที่จะเอาเงินเนี่ยไปทำเกี่ยวกับเรื่องของตรงนี้ให้มันจบๆนะมันจะได้ไม่ต้องมีดอกเบี้ยหรืออะไรว่ากันนะก็ตรงนี้อาจจะเป็นในเรื่องที่มันดีๆหรืออาจบางท่านนะคะ อาจจะมีเกณฑ์การที่ได้ซื้อนะคะซื้อที่ซื้อบ้านซื้อรถนะออกรถใหม่อะไรอย่างเงี้ยก็ มีเกณฑ์นะที่จะได้ลักษณะตรงนี้เกิดขึ้นด้วยนะแล้วก็ถ้าทำนายหน้านะบางท่านที่อาจจะมีอาชีพเสริมนะทำนายหน้าเกี่ยวกับเรื่องของการค้าที่นะขายรถอะไรพวกนี้มีเกณฑ์ปิดยอดได้ นะคะมีเกณฑ์ได้ยอดนะอาจจะแบบช่วงนี้ยอดตกลงไปบ้างเลยอะไรบ้างแต่ก็ยังดีกว่าที่ไม่มีเลยคือยังไงก็ยังได้ยอดนะคะก็เตรียมตัวฉลอง นะคะไป3ถ้วยนะเตรียมตัวฉลองยอดนะอาจจะเป็นคนที่แบบเป็นเซลล์มือหนึ่งเลยนะแบบ ขายเก่งมากอะไรเงี้ยขายเก่งก็ขายเก่งก็ถือว่า happy ไปนะคะก็อาจจะเป็นสิ่งที่ดีๆเข้ามาที่ว่าเราจะได้ในช่วงเดือนนี้ด้วยนะทีนี้มาดูในเรื่องของสิ่งที่เป็นข้อแนะนำนะหรือข้อควรระวังนิดหนึ่งนะบางทีช่วงนี้คุณอาจจะอยู่ในลักษณะของความคิดมากนะคิดวิตกกังวลแล้วก็เหมือน เราอาจจะขี้น้อยอกน้อยใจนะน้อยใจอยู่ดีๆก็น้อยใจ แฟนขึ้นมานะบางคนที่ท่านที่มีแฟนแล้วอะไรเงี้ยบางทีอาจจะน้อยใจแฟนน้อยใจ ในโชคชะตาทำไมเราไม่เป็นอย่างนั้นทำไมเราไม่เป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยคือบางทีมันอาจจะมีความรู้สึกว่าอยู่ดีๆก็หน่อยนะอยู่ดีๆก็แบบเป็นอะไรไม่รู้ดราม่าขึ้นมาอะไรเงี้ยนะอาจจะเป็นความรู้สึกนึกคิดในช่วงนี้แล้วก็อีกอย่างนึงนะคะพอดีไพ่9ดาบขึ้นนะคะฉะนั้นช่วงนี้ก็ความน้อยความวิตกกังวลหรือความขี้หนองน้อยใจแล้วก็ความเครียดคิดมากนะช่วงนี้คุณอาจจะอยู่ในโหมดของความคิดมากนะจริงๆแล้วเหมือนจะไม่คิดมากนะเหมือนจะแบบขี้เกียจเหมือนจะแบบไม่สนใจอะไรเงี้ยแต่ลึกๆในใจแล้วเนี่ยมันก็แอบหวั่นวิตกอยู่เหมือนกันว่า ถ้าเกิดว่า สภาพแบบนี้ต่อไปแล้วจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยเนาะมันเหมือนมีความวิตกกังวลถึงอนาคตข้างหน้าในชีวิตเราด้วยนะคะฉะนั้นก็อย่าคิดมากเพราะว่ามันจะทำให้ตัวคุณอยู่ในลักษณะของภาวะตึงเครียดนอนไม่หลับหรือนอนพักผ่อนไม่ค่อยเพียงพอนะคะระวังเรื่องของการนอนน้อยนะพักผ่อนน้อยด้วยนะสายตาเรื่องของ ปวดศีรษะนะคะเรื่องของช่วงบริเวณใบหน้านะบางท่านอาจจะเป็นไซนัสอะไรเงี้ยนะก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะสำหรับเรื่องความรักนะคะทีนี้เรามาดูในเรื่องของคนมีคู่กันก่อนเลยดีกว่านะคนมีคู่ช่วงนี้ ต้องเติมความหวานต้องเติมเสน่ห์นะคะอย่าขาดเสน่ห์นะคะเพราะว่าได้ The Strength นะคะต่างคนต่างทำงานต่างคนต่างยุ่งต่างคนไม่มีเวลามีหน้าที่มีภาระนะคะทำให้มันตรงนี้มันเกิดช่องว่างนะในเรื่องของ ความ ที่เราจะมีเขาเรียกอะไรสัมพันธภาพนะที่ดีต่อกันในครอบครัวนะคะแล้วก็ ตรงนี้เนี่ยแต่ว่าถามว่ามันมีปัญหาไหมมันไม่ได้มีปัญหานะคะคือมันเป็นแค่ว่าความขาดนะความขาดในเรื่องของที่อาจารย์บอกไปแต่ถึงอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ย คุณทั้งคู่นะก็อยู่ใน position ที่ว่า สามารถที่จะอยู่ร่วมกันนะคะด้วยความเข้าอกเข้าใจหรือว่าเราไม่ได้มา expect กันว่าเราจะต้องใช้ชีวิตกันอย่าง เหมือน puppy love นะหรือเหมือนทุกคนต่างคนต่างรู้ว่า เรามีภาระหรือว่าเรามีหน้าที่อะไรที่เราจะต้องทำของตัวเราเองนะแล้วก็มาจูนกันตรงกลางแต่เพียงแต่ว่าสิ่งที่มันขาดไปเนี่ยมันอาจจะขาดในเรื่องของความหวานหรือความโรแมนติก นะคะหรือความสัมพันธภาพที่มันควรที่จะ มีความละเมียดละไมนะมากกว่านี้นิดนึงนะเท่านั้นเองนะคะเพราะว่า ไพ่ของ The Strength เนี่ยเขาก็คือต่างคนต่างเก่ง นะคะคุณก็เก่งคู่คุณก็เก่งคือเหมือนทำแต่งานไม่สนใจคือกลับบ้านโอเคเจอกันกินข้าวจบอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นลักษณะของความรูทีนที่บางทีมันอาจจะน่าเบื่อนิดนึงนะคะก็อาจจะหยอดหวานนิดนึงนะจ๊ะนะกินน้ำตาลบ้างอะไรบ้างไม่ต้องกลัวเบาหวานนะช่วงนี้แล้วก็ มาดูในเรื่องของคนโสดกันนะคะคนโสดนะช่วงนี้นะคะเหมือน บางทีความรักที่เข้ามานะมันมีแหละนะมันมีเข้ามา มีเกณฑ์เข้ามานะในช่วงนี้มีเกณฑ์ได้คนรักเข้ามาแต่ตรงนี้คนที่เข้ามานะคะอาจจะเป็นคนที่มีอาวุโสกว่านะคะคุณ ประมาณสัก 5-7 ปีนะอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้หรือว่าคนจะเป็นคนไทยหรือคนต่างชาติหรือว่าเป็น ลูกครึ่งก็ได้นะคะแล้วก็มีหน้าที่ตำแหน่งการหน้าที่การงานค่อนข้างที่จะดีมั่นคงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยตรงเนี้ยมันเหมือนกับว่ามันอาจจะต้องมีอุปสรรค นะคะอุปสรรคก็คือว่าบางทีตัวคุณกับเขาอ่ะมันอาจจะไม่ได้ เหมือน เคยคุยกันนะคะเคยเจอกันเคย อยู่ในแวดวงเดียวกันนี่แหละนะรู้จักกันแต่บางทีไม่ได้ คลิกกันว่าจะต้องมา คบกันในลักษณะของฉันชู้สาว นะคะก็อาจจะเหมือนกับว่าแบบไม่ได้สนใจตั้งแต่แรกนะแต่พอตอนหลังเนี่ยก็อาจจะมาเจอกันได้นะคะฉะนั้นมันมีเกณฑ์ที่คุณจะได้พบรัก นะคะก็แล้วก็ความรักครั้งนี้มันเป็นความรักที่ค่อนข้างที่จะมีความ สมถะมีความมั่นคงนะก็ไม่เรียกความสมถะเขาเรียกว่าความมั่นคงความเรียบง่ายความตรงไปตรงมาความ อยู่กันแบบเข้าอกเข้าใจนะคะมากกว่าความเป็นเพื่อนคืออยู่กันเหมือนเป็นเพื่อนมากกว่าที่จะเป็นความรักแบบ หวือหวาแบบว่า หนุ่มสาวที่เหมือน puppy love อย่างที่อาจารย์บอกไปนะคะก็อาจจะเป็นลักษณะนี้ก็ได้นะไงก็อาจจะมีเกณฑ์ได้ความรักที่เข้ามานะคะ ฉะนั้นก็ดูกันต่อไปนะคะมาบทสรุปนะคะช่วงนี้ได้ไพ่สองไม้เท้านะคะช่วงนี้ เดินหน้านะ อะไรก็แล้วแต่ที่คิดที่หวังที่ตั้งใจไว้นะจะมีความสำเร็จนะคะ ธุรกิจหรืออะไรที่มันเงียบๆนะช่วงนี้อาจจะต้องรอสักหน่อยนึงนะคะรอสถานการณ์ให้มันดีขึ้นแล้ว มันก็จะมีความชัดเจนมากขึ้นประสบความสำเร็จมากขึ้น ในไม่ช้านี้นะคะอาจารย์ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวกุมและคณะกุมนะคะช่วงนี้ ขอให้มีความปังนะแล้วก็มีความสำเร็จด้วยนะคะไงขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตามรับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ อย่าลืมหลังจบคลิปแล้วช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ